เฮ้ยอันนี้มันคืออะไร มันคือซาก
อันนี้เรียกว่าใบเสมาหรือว่าพัทธสีมา อันนี้เป็นจุดที่สำคัญให้รู้ว่าเป็นพระอุโบสถหรือโบสถ์ซึ่งใบเสมาเนี้ยปกติเคยเห็น1อันใช่ไหมแต่อันนี้มี2อันคู่กันหมายความว่าเป็นวัดหลวงค่ะนะคะแล้วก็ตรงไหนที่มีใบเสมาใต้ฐานของใบเสมาเนี่ยจะเป็นลูกนิมิต ซึ่งทำไมรู้ไหมฝังลูกนิมิตเพราะว่าการสร้างโบสถ์เนี่ยบางทีเนี่ยพอวัดเก่าโบสถ์เก่าไปแล้วเนี่ยใบเสมาพังทลายลงก็ยังขุดค้นพบว่ามีลูกนิมิตอยู่ด้านล่างนะคะซึ่งในอดีตเนี่ยใบเสมาจะเป็นอะไรก็ได้เช่นเป็นหินเป็นก้อนเป็นต้นไม้เป็นอะไรก็ได้สามารถใช้เป็นเขตสีมาได้นะคะดังนั้นก่อนที่จะทำโบสถ์หรืออะไรใหม่ก็ตามเขาจะมีการทำพิธีล้างพื้นที่ใหม่เพื่อสิ่งไม่ดีออกไปแล้วจึงจะเริ่มสร้างโบสถ์ใหม่ตรงนี้ค่ะ
Wow.